องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมมอบประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ และมอบถุงพระราชทานให้กับผู้ป่วย และให้ขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน นายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี รองประธานกรรมการ มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหก ดอนเมือง ไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นได้ออกเดินทางไปตรวจเยี่ยม ติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งสนองพระราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์อย่างต่อเนื่อง ในการจัดบริการทางการแพทย์แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้ป่วย พร้อมทั้งติดตามดูแลผู้ด้อยโอกาสและผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ รวมถึงมอบทุนพระราชทานสงเคราะห์คนไข้ยากจน
ผู้แทนนายณัฐพงษ์สมศักดิ์
ที่ผ่านมา ได้จัดโครงการออมขวัญปันสุข มอบขวัญถุงพระราชทาน รับขวัญสมาชิกใหม่ ที่เกิดณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ต่อเนื่องเป็นปีที่เก้า พร้อมกันนี้ได้มอบประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ และมอบถุงพระราชทานให้กับผู้ป่วย
ลำดับที่สี่
และให้ขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน
ลำดับที่เก้าทันตแพทย์หญิงอุไรวรรณอมรชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารค่ะ หัวหน้าพยาบาล รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลค่ะ
ปัจจุบันในส่วนของการขับเคลื่อนงานตามนโยบายสำคัญของกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าของประเทศ
และการแก้ไขปัญหาสุขภาพของพื้นที่
จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดศรีสะเกษ
ได้มีการพัฒนาหน่วยบริการเวชศาสตร์ครอบครัว ทำหน้าที่เป็นหน่วยบริการด้านหน้า
ห้า นายแพทย์ธีรพงษ์ แก้วอมร
แบบใกล้บ้านใกล้ใจ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี
สามแห่ง ได้แก่ ศูนย์สุขภาพชุมชน
ในความสำเร็จนี้ก็ได้
บ้านแขมเจริญ
และสุดท้ายนะครับก็เพื่อ
บ้านโคกเถื่อนช้าง
เพื่อเป็นการสร้างความประทับใจแก่ผู้บริหาร
และบ้านชัยอุดม
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์แทนท่านผู้การทหารบกครับ
และเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ สิบ อันดับโรคสูงสุดผู้ป่วยนอก โรคที่หนึ่งคือ ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้า โรคที่สองคือเบาหวาน
ของรับอะไรนะของโปรแกรมคือผมผมผมได้ข่าวโรงพยาบาลเพิ่งเห็นโรงพยาบาลที่ใช้
ในในในด้านอื่นเนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของยุทธศาสตร์ด้านชุมชนผมว่าก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ
ผู้ต้องโทษนะเพื่อจะเทียบกับ ที่แพทย์อ่านเราก็ทราบว่ามันมีคดีที่ที่หมออ่านแล้วมัน miss แล้วก็เป็นของ
ก็ไม่แน่ใจว่านโยบายต่างๆของรัฐบาลปัจจุบัน ต่างๆที่กำลังเป็น
เหตุนะคะตามนั้นนะคะแล้วก็เรามีอัตลักษณ์คือซื่อสัตย์มีวินัยใส่ใจบริการนะคะในด้านใส่ใจบริการเราเอาทีมจิตปัญญา
ดิฉันก็ขอกราบขอบพระคุณ
อีกทั้งพัฒนาระบบบริการสำคัญ เจ็ด ด้าน ด้วยเทคโนโลยีการรักษาที่ทันสมัย และยังร่วมอนุรักษ์พลังงาน โดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทำให้สามารถลดค่าไฟฟ้าได้กว่า สองแสน บาทต่อเดือน ทั้งนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม มุ่งสู่การเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะต้นแบบ Smart Hospital โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการองค์กร และให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันนี้นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี รองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ได้เดินทางไปเยี่ยมชมโครงการและกิจกรรมของโรงพยาบาลเดชอุดมที่ได้ร่วมกันในการพัฒนาชุมชน ณ ศูนย์สุขภาวะชุมชนเขตเมือง บ้านชัยอุดม ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม พร้อมรับฟังผลสรุปการดำเนินการเยี่ยมชมนิทรรศการ และมอบถุงของขวัญพระราชทานให้แก่ผู้สูงอายุ
ครับ พี ซี ชัยอุดมนะครับ สมเด็จพระยุพราชเดชอุดม นะครับ และชุดที่สามจะเป็นชุดของ